สวัสดีครับกับ LINE Rangers VS Battle Mode โอ้โห ได้ทั้ง 5,000 นะครับ สุดยอดเลยครับ ได้อีก 10 รูปี้เนี่ย แจกขนาดนี้เกมจะเจ๊งไหมนะ โอ้โห ขอบคุณจริงๆเลยครับ LINE Rangers แจกขนพิเศษอีก 5 ขนด้วย โอ้โห ร่ำรวยเลยครับทีนี้ ใช้ไม่ทันแน่นอนครับ โอ้โห จะเอาเวลาไหนไปเล่นเนี่ย โอเคครับ ปิดไปนะอันพวกนี้ เอาคลิปไปแล้วล่ะ ขออภัยด้วยคลิปสุ่มกาชาดูเหนื่อยๆไปหน่อยครับ ถ้าเงี่ยหูฟังดีๆ ก็จะได้ยินเสียงแทรกเยอะมากครับ ขอโทษด้วยก็บอกแล้ว ยิ่งวันหยุดยาวๆนี่เสร็จเลย 10 ฟีเจอร์ครับ ได้กดไปแล้วอะพักอะไรอีกอะจะให้ขึ้นกล่อมให้เราไปเปิดให้ได้หรือไงฮะเห็นนะ กดอ่านไปแล้วนะ หายไปแล้วนะ เดี๋ยวขึ้นมาอีก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเล่น Battle Mode กัน จัดทีมสักครู่ ตัวใหม่ไว้ทีม2อยู่นะครับ เก็บเลเวลไปด้วยล่ะ เลนเน่ใกล้ครบแล้ว นักเรียนหัวแถว เฉยๆนะ ตอนนี้ไม่คิดมากครับ ลงด่านกันดีกว่า โอ้ตัวใหม่มา โอ้ลุกนี่เก่งเหมือนกันดีกว่า เก่งกว่าโคบี้เหรอ แต่นี่ตัวท็อปเฉยเลย โอเค แล้วแต่ชอบ เซตเดิมครับ เราไม่ได้ <laughs> มีอะไรดีกว่านี้ คือการเอาตัวอ่อนๆ แต่เรียกใช้งานได้เร็วอะ ก็ทำให้เรามีเรนเจอร์ฝั่งเราเยอะขึ้น มีพลังโจมตีมากขึ้น เวลาไปยันกันไปดันกันก็ น่าจะช่วยเบรกเกมได้บ้าง ขนลงพิเศษจะไม่เอาไปนะ แค่10 ตานี่ก็เยอะแล้วมั้ง วันนี้วันศุกร์นี่ ศุกร์ที่1 พฤษภาคมครับ น่าจะโหดแล้วล่ะ ที่จริงพี่เจอโหดตั้งแต่วันพุธแล้ว คะแนนเกิน 2,100 มันก็เริ่มโหดแล้วครับ ตอนนี้รู้สึกเกิน 2,500 แล้วก็คือทุกตาแน่นอน แต่เราอาจจะโชคดีที่เขาแบบใช้ตัวใหม่กันเนี่ย ตัวใหม่ก็อาจจะไม่มี skill บ้างอะไรบ้าง ก็เปิดกาชากันใช่ไหมล่ะ ก็อาจจะยังเปิดไม่ได้ตัวดีๆ เอ้ย ยังเก็บเลเวลได้ไม่ครบ ยังไม่เต็ม โอเคครับ 26,000 point 2,800 ฐานเพื่อนอะรู้แค่เนี้ย ลุย ชิวเพียบเลยว่ะ กวาดบ้างดิเรียบร้อย แต่เราโดน skill เข้าไปแล้วครับ อีกสักพักก็คงอาจจะเสียเปรียบได้ เพราะแนวหน้าเราเริ่มร่วงแล้ว โหเพียบเลยว่ะ ดูดิซาเล่เรายังได้แค่นี้เอง เขาเต็มแล้ว โอ้โห พัดมาพัดกลับไม่โกงครับ ซูเปอร์ดราโก้ โอเคครับโคบี้เรา บินทะลุพายุอยู่แล้วครับ เพื่อนเพิ่งจะก้าวแรกมาวิ่งไปถึงฐานแล้ว กระตุกแหลกแล้วครับ เรียบร้อยเข้าทางเราครับ คือถ้าฝ่ายตรงข้ามตั้งชิวได้ตั้งแต่แรกๆตั้งแต่ต้นเกมนี้ เกมก็จะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบทันทีเลย อาทิตย์นี้เอาสัก80แล้วกัน เงินทุนไล่หลอครับเปิดไป300งิดเลย โอ้ skill มัน เบรกไหวปะวะ โอ้แพ้แล้วบ้างตานี้ โอเคครับยังอยู่ครับยังพอขวาดได้บ้าง แต่เราห้ามถอยหลังอะ โอ้ไม่ไหวอะแพ้แล้ว โอ้โหฟรีพร้อมๆกันด้วย แย่เบย เก็บซารี่ไว้ครับ โอเคครับมีลุ้นครับมีลุ้น ซุปเปอร์เราอยู่หลังกว่า แต่จะกวาดแถวหลังเขาได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งครับ2-3 วิละเนี่ยเคลียร์เขาได้หมดหรือเปล่า หมดเว้ย ตัวชิวตายหมดหรือเปล่าล่ะ โอ้โห ดูดิยิงติดทั้งฝูงเลย โอเคครับ มีลุ้นครับไอเทมหมดกันทั้งคู่ครับ โอ้โดนทั้งฝูงเลยเว้ย อะไรวะ โดนอะไรวะ ได้เปรียบอยู่อะโอ้โดนชายแล้ว นี่แนวหน้าเยอะไปก็งี้นะครับ วัดกันที่พลังแล้วทีนี้ เอาให้ล่วงดิเฮ้ย โอ้โดนเขาดันกลับแล้วครับ สู้ไม่ได้ อัดป้อมก็ไม่แตกครับ แล้วเขาสะสมแผงหลังได้ครับ แพ้เบย นี่ฮะสำคัญมาที่โอ้แซนแล้วกวาดไว้ กวาดอีกทีได้ไหมหมัดไฟออก skill ดิ เอาเว้ยยังมีลุ้นโอ้โดนแซนเขากวาดบ้าง หมัดไฟออก skill โอ้ไม่ได้เลยเว้ยโดนอัดก่อนเลยเลย ออก skill แหม hurry up นี่ออกมาเป็นขบวนเลยว่ะ แพ้เลย น่าเสียดายครับ อัดเขาไม่ลงครับ ก็ต้องยอมรับนะทีมเขา ตัวโล่ก็มี หมีน้ำแข็งมาเบรกอีก มีแม่มดมีตัวสอยเราอีก ก็อย่างว่าครับทีมเราต้องปิดเกมเร็ว คือถ้ายื้อนานๆนะยังไงก็แพ้ครับ เศร้าเลย สัก5 เกมแล้วกันครับ คลิปจะได้ไม่ยาว หมายแล้วครับโอเคครับผมไม่รอคุณนะครับ รอคุณเล่นแล้วผมเสียเปรียบครับ ใส่ก่อนครับจอแคบๆไม่เอาเลยไม่รอแล้ว เรียบร้อยครับ โอ้โหเก็บสถิติใหม่อีกแล้ว ก็ไม่แปลกครับแพ้บ้างแหละ ทีมเราก็งั้นๆน่ะ ถ้าหมัดไฟเป็น super master ก็ว่าไปอย่าง แต่ถ้าทำจริงอาจจะคิดใหม่แล้วนะ จะทำ super master อะไรพวกนี้ โอ้ มันอะไรวะ ชุดเดิมกันหมดเลยวะ โอ้โห โดน skill เฉยเลยขนาดพายุไปแล้วนะ นี่ก็ได้เปรียบครับอยู่ตรงเนี้ย เอาดิ จะออกมาเปล่า ออกมาเปล่า เรียบร้อยครับ หงุดหงิดสิครับ ผิดหวังอย่างแรง มันก็เกือบชนะนะ อุตส่าห์ใช้ไอเทมช้ากว่าละ แต่เจอโล่ไง เราอัดโล่เขาไม่ลงแล้วเขาใช้ มาเหมือนเดิมไปหมดเลยดูดิ เอ้ย อีกแล้วเว้ย เอ้ยแอนตี้ไวรัสยี่ห้อนี้ก็สุดยอดเลยว่ะ โอ้สุดยอดก็โดนงี้เสร็จดิ รอกดชิวที่หลังนะครับ มีทางแค่นี้แหละ หวังเขาไม่ติดโล่ด้วย โอ้โหนี่ก็โดน skill มันหลายวินาทีเนี่ย แอนตี้ไวรัสนี่ มันอารมณ์ประมาณไปตู้เลยนะ มันชวนให้จ่ายตังค์ให้มันไง ว่ากำลังจะหมดอายุแล้วนะ เห็นเขาต่อฟรีให้เรากี่วันกี่วัน เรียบร้อยครับ ได้กี่วิวะ วิเดียวเองนี่ จะพอหรอวะเนี่ย แต่ยืนระยะนี้ก็น่าจะพอนะ โทรหมดยัง โอเค อัดเข้าไปเรียบร้อยครับ ต้อง ไม่ตัดต่อก็ได้มั้ง มันเล่นขึ้นสักครึ่งชั่วโมงเลย ตกเป็นโปรแกรมแอนตี้ไวรัสหรือเป็นไวรัสวะ มันเป็นข้อเสนอที่ดีครับ ให้ใช้ฟรี 20 วัน แต่พอจะหมดนี่มันขึ้นมากวนยิ่งกว่าไวรัสอีกครับ โอเค อีกสักเกม ขอคลิปสั้นๆบ้างแล้วกันนะ คลิปยาวเกินนี่ โอ้โห กว่าจะได้ออก เจอตัวท็อปครับ เราพัดกลับหมดครับ เราไม่เล่นด้วยครับ นี่ครับ อย่างน้อยเวลาเราอัดอย่างเงี้ย เราได้เปรียบไง เนี่ยเขา Ranger เขาเกลี้ยงแล้วอะ ถ้าเขาจะสู้เขาต้องใช้ item อะเนี่ย รอใช้ครับ แล้วเราก็ใช้ตามครับ item เขาหมดก่อนครับ แต่เรามีหมดที่หลังครับ แล้วเรามี buff ครับ ได้อัดฟรีสัก2วิอะ ก็น่าจะตายเกลี้ยงนะ ปั๊มแซลลี่จะดีกว่ามั้ง เรียบร้อยแล้ว นี่ครับเทคนิคของผม สำหรับทีมที่มามีได้แค่เนี่ย ก็ต้องทำประมาณเนี่ย คือไอ้ตัวใหม่ที่มันมี skill อะไร slow หมู่หรือเปล่า แต่มันไม่ยืนใกล้ๆหมัดไฟอะ เจอไอ้ตัวแม่มดกวาดก็โดนนะ <laughs> แล้วจะตายกันหมดครับ คือทางที่ดีก็เล่นแบบที่เขาเล่นกันแหละ ตั้งโล่แล้วก็เปิดแถว2 แต่ก็ตีกันนานหน่อยนะ โอเคครับ ชนะตานี้ก็จบกัน สำหรับวันนี้เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวต้องไปสุ่มให้เหนื่อยใจอีก <laughs> โอเค มันต้องได้ของดีบ้างกันนะ นี่ครับ เราอัดเขาไว้แล้วนะครับ เคลียร์ Ranger เขาให้เกลี้ยงครับ ตัวที่โผล่ออกมาก็โดนอัดครับ แล้วเขาก็จะตายตรงนั้น เขาใช้ item เราก็ใช้ตามครับ ขอสักทิ้งเวลาสัก2วิยอมโดนอัดสักนิดสักหน่อยก็ได้ แต่ถ้าเข้าพายุก็แช่แข็ง หรือเปล่า หรือถ้าเขาออกมาไม่เยอะก็ ปล่อยเขาเดินก่อนครับ แต่ถ้าเขามีตัวชิวมาด้วยแช่ดีกว่าครับ โอเคครับ step ประมาณนี้นะ พอขึ้น 20,000 รวดโอ้ได้พันอันดับเองเหรอ โอเค พอละ เหนื่อยละ กะว่าขึ้น 3,000 มา เชิดหน้าชูตาเลยนะ แต่แพ้ตาเดียวเองนี่ สเปรย์ โอเค สวัสดีครับ